สวัสดีครับ วันนี้พามาชมหนุ่มใหญ่เขายักษ์นะครับผม ตัวนี้ดูเขาดูทรงตัวไม่ธรรมดาจริงๆครับ ของคอกเสี่ยชาญควายไทย อุทัยธานีนะครับผม อยากให้ดูใกล้ๆดูหน้าหล่อมากครับผม ดูทรงเขาเบ้อเร่อเลยครับผม ตัวนี้เป็นลูกก้าวเจริญนะครับ เกิดกับแม่สายอุทัยธานีนะครับผมไซส์เบ้อเร่อเลยนะครับผม อยากให้ชมตัวจริงมากๆ ตัวนี้ผมไม่เห็นแล้วชอบเลยรักเลยครับผม
2 ปี 1 เดือน
อายุ2 ปี 1 เดือนยังฟันน้ำนมอยู่
ตอนน้ำนม
ฟันน้ำนมอยู่ดูกระดูกแข้งขา
น้ำนมแน่นๆเลย
เบ้อเร่อเลยครับผม ตัวนี้นะครับ เสี่ยแกบอกว่าถ้าราคาตรงกันก็เปิดนะครับผมสามารถเอาไปทำเป็นพ่อพันธุ์ได้เลย รับประกันไม่ผิดหวังดูตาตีเขาเบ้อเร่อเลยนะครับ ใครสำหรับชอบควายเขาทรงเสี่ย
กระบาลใหญ่มากดูเข่านี่ครับนี่5
เนี่ยตัวนี้ดู
นิ้วของเนี่ย
ของจริงครับตัวนี้
จริงๆก็เรียงกันมันประมาณ8 นิ้วนะ
ตัวนี้ของจริง
ครับ2 ขวบ 1 เดือน
ยังใหญ่เลยครับผม นะใครกำลังมองหานะ ผมบอกก่อนเนี่ยใครสนใจนะครับผมทักทายหาผมได้เลยเดี๋ยวผมเอาเบอร์เจ้าของให้เฟซเจ้าของให้หรือใครรู้จักเสี่ยแกอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่า แกก็มีชื่อเสียงในอุทัยธานีนะครับผมในเรื่องของการคัดเอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไซส์ใหญ่นะครับมาขายนะครับผมตัวนี้รับประกันครับผมใหญ่มากๆครับผมฝากติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณครับ